สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยคุ้มมากๆ ได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะคะ ใครที่หารถใช้งานเป็น เอส ยู วี อยู่นะคะ คันนี้จะเป็น Honda CRV สองจุดสี่ อี นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว อี เอส นะคะ ได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วคันนี้นะคะ ราคาดีมากๆ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ใครที่สนใจมาดูคลิปนี้ได้เลย พาดูสภาพแรกเข้าก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ เพชรยนต์คัดรถเกรด เอ ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ดูได้เลยนะ ดูด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดนี่นะคะ ให้ดูเลยนะคะ ชัดๆเลยนะคะโคมไฟสวยๆใสๆเลยไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ ใครที่เป็นสายลุยใช้คันนี้ได้เลยนะคะ ได้ขับสี่ไปใช้งานได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุ๋มๆนะคะ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้ ส่วนกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Honda นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ได้เป็นยางติดรถมาปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ส่วนตัวยางนะคะก็ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ด้านในซุ้มล้อไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดให้มาแบบนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นรถโครงสร้างเดิมแล้วก็พาดูสภาพแรกเข้าก่อนใครด้วยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเทาดำเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับเลนวอชตรงนี้นะคะอ่ะเป็นรถที่ให้ออปชั่นมาจัดเต็มเลยนะคะซันรูฟมีให้ด้วยนะคันนี้นะคะถือว่าสภาพเดิมสวยมากนะคะ กระจกทุกบานอย่างที่เกดแจ้งไปนะคะ โลโก้ Honda ยังอยู่ครบๆเลย นี่มาดูด้านในกัน ด้านในนะคะ โอ้โห กว้างขวางมากนะคะ คอนโซลหน้าเป็นสีดำ แอร์แบ็กมีให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะแต่งเป็นลายไม้ให้ให้ความคลาสสิกไปอีกนะอ่าด้านในเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าสองฝั่งด้วยนะ คันนี้นะคะเป็นรถที่นั่งสบายนะคะ ขับสบายมากๆสำหรับ CRV นะคะ หน้าจอมีให้พร้อม แอร์ออโต้มีให้นะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า คอนโซลกลางมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ วางแก้วน้ำได้โอ้โหวางข้าวขาวางข้าววางของได้เยอะเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูโครงสร้างซอกเสาบี หัวน็อตเดิมๆให้มานะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลยนี่นะคะ สภาพรถใหม่มากนะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ มาดูห้องผู้โดยสารกันให้ความกว้างขวางนั่งแบบไม่ต้องปวดขาเลยนี่ฮะ CRV นะ ตัวสองเอ่อตัวห้าที่นั่งนะคะ ซึ่งพื้นที่สเปซเนี่ยเยอะมากนะคะ ไม่ปวดขาแน่นอน แอร์หลังมีให้ที่ชาร์จแบตมีให้พร้อมเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ เป็นรถที่ ขับสี่ด้วย นี่ประตูด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้า นี่นะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนี่ให้ดูเลยนะคะ พื้นที่เก็บข้าวเก็บของเยอะนะคะสำหรับรถคันนี้นะ เก็บข้าวเก็บของได้เยอะมากๆนะคะ รถห้าที่นั่งให้ดูเลยข้างในนะคะ เป็นรถที่สวยน่าใช้เลยนะคะ ให้ดูหัวน็อตด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะเอ่อซีลยางเดิมๆแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆให้ดูเลย ใครที่สนใจนะคะมาชมเอ่อมาชมคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากเข้ามาชมตัวจริงนะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้นะคะ เนี่ยสายลุยนะคะสำหรับสายลุยได้เลยนะ เป็นตัวขับสี่สำหรับ CRV นะคะ รถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ สนใจคันนี้รีบทักด่วนมารับโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นให้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี แล้วก็มีดูแลในเรื่องของยางให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ ส่วนฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ แล้วเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าสองฝั่งด้วย นี่ให้ดูเลย ความใหม่ความสวยนะคะ ความน่าใช้ของคันนี้มีเยอะมากๆนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยกับคุณภาพตัวรถนะคะ แล้วเรานะคะบริการด้วยใจเลยนะคะ คันนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเกือบล้านอยู่แล้วนะคะ เราจะมอบแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าแน่นอนแค่จัดไฟแนนซ์อยากจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเก๋ได้ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้สวยๆเลย ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันใดๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ ก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ คันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะ กับคุณภาพนะคะ แล้วในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก่อนรับรถเก๋เช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าค่าของแบตเตอรี่นะคะ หมดเก๋ก็เปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยนะคะ ถือว่าสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นฉ่ำๆเลยสำหรับเพชรยนต์นะคะ มี warranty หลังการขายให้ สามสิบ วันด้วย มีช่างตรวจรถ มีใบ cer ให้ด้วย แล้วคันนี้อย่างที่เก๋บอกนะคะ มี warranty ให้ มีพวกโปรโมชั่นต่างๆ ให้ประกันเครื่องเกียร์แถมให้ หนึ่ง ปี แล้วก็มีเปลี่ยนยางให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครหาอยู่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆเลย สำหรับ Honda CRV คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี เอส นะคะ เป็นตัวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ รายได้ สามหมื่น ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์การใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลนะคะ ใครที่เป็นสายลุยมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ได้ตัวขับ สี่ ด้วยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆ นี่เป็นสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชงให้พร้อมขายรถจะสวยกว่านี้อีกนะคะ หลังคาซันรูฟก็มีให้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัด เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงเรียกทักด่วนได้เลยกับรถคันสวยๆคันนี้นะคะ ได้ดูสภาพแรกเข้าก่อนใครเลย คุ้มค่าแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลย และลูกค้าบางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงนะคะ ตัดสินใจซื้อจากออนไลน์เลยนะคะ นี่ก็คือความน่าเชื่อถือจากเพชรยนต์ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้รีบทักด่วนได้เลยนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้กำไรไม่ถึงแสนเลยนะคะ กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี เอส นะคะ ตัวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบทักด่วนได้เลย วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะ เกดจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ชมกันอีกรอบนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ